สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมวิกากันทาชัยวัน นักวิชาการสาธารณสุข ปฏิบัติงานณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตุ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตุ่น มีภารกิจของหน่วยงานคือ การส่งเสริมป้องกัน รักษาบำบัด และฟื้นฟู ในหน่วยงานของเรารับผิดชอบประชากรทั้งหมด 3,716 คน รับผิดชอบหมู่บ้านทั้งหมด 11 หมู่บ้าน แนวทางการพัฒนาคนพิการนะคะ เราจะเน้นการพัฒนาในด้านเทคโนโลยี การใช้คอมพิวเตอร์ การใช้เทคโนโลยีในการ อธิบายรูปภาพขณะปฏิบัติงาน และก็จะเน้นช่วยส่งเสริมในการประสานงานทั้งภาย ในหน่วยงานภายนอกหน่วยงานและในชุมชนค่ะ ส่วนในชุมชนเราก็จะให้ผู้พิการช่วยในการ ออกไปเยี่ยมบ้านกับเจ้าหน้าที่ ก่อนที่จะมีการจ้างงานผู้พิการนะคะ ในหน่วยงานของเรามีบุคลากรไม่พอต่อภาระงาน ในด้านการดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อยทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน หลังจากมีการจ้างงานผู้พิการ หน่วยงานของเราได้ลดภาระในด้านนี้ลงได้เยอะค่ะ และ บุคลากรภายในหน่วยงานมีความประสบผลสำเร็จในการทำงาน และได้รับคำชม จากผู้ที่ได้มารับบริการค่ะ ผู้พิการที่เราได้จ้างงานก็คือ นายสมบูรณ์แก้วก้อน
สวัสดีครับ ผมนายสมบูรณ์แก้วก้อน อายุ 55 ปี ผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่ง พนักงานทั่วไป การทำงานในชีวิตประจำวันของกระผม ตอนเช้ามีหน้าที่เปิดประตู ทางเข้าทางออกรพสต ปิดเปิดประตูอาคาร ตัดแต่งกิ่งไม้ทำความสะอาด รอบอาคารสถานที่ เป็นประจำทุกเช้า และจะทำตาม งานที่ได้รับมอบหมายเช่น ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ การซ่อมแซมอุปกรณ์ทั่วไปในอาคาร และการเตรียมป้ายรพสต เพื่อ รับ การตรวจประเมิน และซ่อมแซมบำรุงอุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่น เตียง รถเข็น และอื่นๆครับสำหรับการออกกำลังกายครับผมจะใช้เวลาในช่วงตอนเช้า ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 15-20 นาทีก่อนเตรียมตัวมาทำงาน ในด้านการออม กับผม จะออมเงินกับกองทุนหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน และจะแบ่งบางส่วนมาหยอดกระปุกออมสิน วันละอย่างน้อย 20 บาท สำหรับโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพ กับผมจะเข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ทุกๆซีซั่น เพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ชีวิตของกระผม การใช้ชีวิตค่อนข้างลำบาก คิดว่าตัวเองเป็นภาระของครอบครัวและสังคม หลังจากการจ้างงาน ชีวิตของกระผม การใช้ชีวิตเป็นไปตามปกติ สามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้ ไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคม สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้ตามปกติ คุณค่าที่ได้รับการจ้างงาน กับผมมีโอกาสได้รับการจ้างงานจากโครงการคนพิการ จากที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้พิการไม่สามารถหางานทำได้ แต่กับผมมีโอกาสได้รับการจ้างงาน ทำให้กับผมมีความรู้สึกภูมิใจในตนเอง และคนในครอบครัว มีความรู้สึกภูมิใจ และทำให้ กับผม ไม่เป็นภาระในครอบครัว และสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ท้ายนี้ กับผม ขอขอบคุณบริษัท Advanced Wireless Network จำกัด ที่ได้มอบโอกาส ให้กับผมได้ทำงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ